สวัสดีครับวันนี้นะครับ มีพัสดุมาจากไต้หวันนะครับ ผมมาดีนะครับ ผมนี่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 นะครับ จากพี่สาวทางไต้หวันนะครับ มาดูกันครับว่าจะมีอะไรบ้างข้างในนะครับ ผม ครับ ปริ้ง Ferrero Rocher ครับ เป็นขนมที่โมชอบมากที่สุดในโลกนะครับ นี่คือโมชอบกินช็อกโกแลต Ferrero Rocher กับ KitKat นะครับ ส่วนตัวจะชอบ Ferrero Rocher นะครับ สองอันนี้ก็ สี่ นี่ นะครับ Ferrero Rocher นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ น่าจะเป็นลิปนะครับลิป ลิปสองแท่งนะครับผม ลิปสีแดง กับ สีแบบ สีแดงสดกับสีแดงเลือดหมูนะครับ อันนี้เป็นขนม ขนม แบบ อบสาหร่ายคล้ายๆกับโฮมมี่บ้านเรานะครับ ใช่แหละ มิลาโน่นะครับ อันนี้เป็นแบบนี้ ขนมอะไรไม่รู้นะครับ พับ อืมเป็น ขนมปังเอ้ยไม่ใช่ขนมแบบนี้ นะครับ อ๋อนะครับผม คลาสสิกวาฟเฟอร์นะครับผม รสอะไรเอ่ย รสมัน มันม่วงหรือเผือกเผือกเผือกสิใช่ไหมเผือก นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เกอรี่ นะครับ ชีสแครกเกอร์นะครับเป็นแครกเกอร์นะ ขนมแครกเกอร์ที่เป็นแบบมันจะมีไส้คล้ายๆไส้ข้างในนะครับนะ ต่อไป อันนี้น่าเป็นรสช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลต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 นะครับ คลาสสิกเหมือนกันกับอันนี้ จะเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ ต่อไป อันนี้ก็เป็นแครกเกอร์เหมือนกันครับกินกับกาแฟตอนเช้า อันนี้ ลิ้นจี่เจลลี่นะครับเป็นเจลเป็นแบบ ลิ้นจี่เจลนะครับเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ ลิ้นจี่เจล egg roll อันนี้ไข่ม้วนครับ ไข่ม้วนใช่ไหม egg roll เขาจะเป็นคือจังแบบทองม้วนบ้านเฮาประมาณนั้นนะครับ egg roll นะครับ ต่อไปเป็น mango jelly เป็นเจลมะม่วงนะครับ ขนมเจลมะม่วงนะครับผม ต่อไป เป็นโอวัลติน โอวัลติน เป็นคุกกี้ครับ เป็นคุกกี้โอวัลติน เหมือนแบบรังเผิงรังหยังบ้านเขา โอวัลตินนะครับ น่าจะใช่แหละ มันมีแต่ภาษาไต้หวันนะครับ อ่านบ่ออกนะครับ ต่อไป อันนี้เป็นเหมือนแบบ เหมือนคองแคงบ่ เหมือนคองแคง แต่เป็นตาเหมือนตาเท่าแก่น้อยเลยเนาะ นี่ไหม ตาอะไรไม่รู้นะครับ คองแคงอันนี้ไม่ไม่เคยกินนะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นเหมือนโดโซ โดโซไต้หวันนะครับ อันนี้โดโซไต้หวัน เป็นโดโซ ต่อไปนะครับ เป็น เป็นขนมอันนี้ ไม่รู้มันอ่านชื่อไม่ได้นะครับ นี่นะ เป็นรสช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะครับ นาบาติ อะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นเลนะครับ เลไต้หวันบอก เอาไม่ใช่ ไม่ใช่เล มันเป็นขนมแบบนี้นะครับถ้ายังบุ แต่อันนี้คือเล นี่ เลไต้หวันนะครับ เล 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 อันนี้มีมาอีกถุงหนึ่งครับ มันของแคลง เล เลมาอีกหนึ่ง อันนี้เป็น เบนโตะ เบนโตะแบบแห้งนะครับ คือบ้านเฮาสิเคยเห็นแต่เบนโตะแบบ เบนโตะแบบอันนี้ อันนี้ อันนี้นะซื้ออยู่ไทยบ่นี่ มันคือเขียนนี่ เบนโตะ ปลาหมึกปรุงรสกรอบนะ อ่านออกของดี นะครับ ต่อไป เป็นโลตัส น่องไก่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นขนมมันนี้นะครับ เป็นแบบพวกแครกเกอร์เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มี ขนมปังเล็กๆแบบนี้อีกประมาณยี่สิบห่อ ได้นะครับ นี่ก็คือ ของทั้งหมดนะครับผมที่ ที่เขาเจ้าส่งมาให้นะครับ พี่ออนะครับ ขอบคุณพี่ออมากๆครับ พี่ออหนองบัวลำพูนะครับผม พี่ออหนองบัว มันส่งมาให้กินนะครับ เพิ่นเห็นน้องจอยนะครับเพิ่นก็เลยส่ง แนวมาให้กินหลายนะครับผม สำหรับน้องๆในวงผู้ใดอยากได้ก็ทักมาเด้อครับ หมดสิ เอาไปสู้นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บเข้ากล่องเหมือนเดิม แต่ว่ามีใคร อยากชิมอยากทานนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับสำหรับขนมนะครับ แล้วก็มี อ่า วันที่แล้วมีแม่อ้อยนะครับผมส่ง ส่งอันนี้มาให้นะครับผม ยายแถมมะม่วงปรางหวานให้น้าหลาน ลองไปชิมโฟมสีขาวกินแล้วเป็นยังไงบอกด้วยนะนะครับ นี่นะครับ โฟมสีขาวแบบนี้ก็จะเป็นแบบหวานนะครับผม แล้วก็โฟมสีชมพูแบบนี้ก็จะเป็นแบบ แบบเปรี้ยวนะครับผม เป็นมะยงชิดนะครับ มะยงชิดเต็มลังเลยนะครับ แต่ว่าก็ ก็แบ่งไปบางส่วนแล้วนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็มาเอาได้เลยนะครับผม แบ่งๆให้กินนำกันได้นะครับผม โมได้กินบ่เบิดดอก ลางเทื่อมันหลายนะครับ มาเอาไปกินเลยได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม